โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
ไม่รักเรื่องของเขาสิวะ
น้องเดวได้ตีมชุดเรียบร้อยแล้วนะคะ
เขารักคนเก่าตี
รักคนเดียวก็ได้
พี่เห็นน้องเดวไหมคะ นี่น้องเดวได้ตีมชุดแล้วนะคะ
ตีนาตาลีไม่ได้มันทำให้ตัวเราสตันได้ตลอดเลยมันกดอะไรวะมันกดคิวปะ
ดูดิเวลาตายตูดเด้งออกด้วย ทุกคนเดี๋ยวไม่ได้ใส่กางเกงเราใส่กระโปรง ไม่เป็นไรนิดเดียว
มาร้านหญิงบนแหละ นะที่เขามาหญิงบนน่ะเขาไม่ไปหญิงล่างไม่งั้นก็คงจะแยกกันไม่ออก
ด้านล่างนะ
เอรี่มาเล่นสิ ไป
เดรสของ
ข้างล่างตรงแยกฮัลโหล
อยู่ออควีนและ
หรอ มึงก็ลองเรียกดิ
ไอ้อะ
เรียก
เขาไม่ได้ใส่หมวกขนแล้วก็ใส่หมวกแกล็ฟ
เขามีคนเดียวเหรอ
นี่คือชุดของเราวันนี้
ดีนะที่เขามาหญิง
น่าจะเป็นชุดของพี่เกลคนเดียวนะ
ไม่ใช่ค่ะ
ของใคร
ของทุกคนเลยค่ะพูดต้องใส่ชุดแบบนี้นะคะเพราะว่าเราเป็นตี้เดียวกันแล้ว
วิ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 
อะไรอยู่ที่
เกลเกลเกล
เข้าใจทุกอย่างวิ
ได้ได้ได้เอาวันนี้เราแต่งตัวให้เกลนะโอเคนะเดี๋ยวเราไปเปลี่ยน
ค่ะเดี๋ยวเรามาเปลี่ยน
มันมีกี่สี
นะคะมีหลายสีเลยเพื่อนไปเลือกกันเลยนะคะ
โอเค โอเคโอเค
ทำไมวันนี้พี่เกลเป็นหอยทากเหรอ
ใช่ค่ะ อันนี้มันหอยทากเหรอไม่ใช่กระรอกเหรอ
ดูยัง ดูยังไงเป็นหอยกระรอกปะ
เขาเดินอะไรกัน
ไม่งัดร้านเหรอ
งัดอยู่ไม่เห็นหรือไง
ไม่ใช่ละ
มีใครไป
อ่ะถ่ายรูปให้แม่ง
เล่นกับเขาเล่นกับเขาเล่นกับเขา
เขาเดินอะไรอะ
เล่นกับเขาเล่นกับเขาให้แล้วพี่มิเกล
เขียว
ครับเราเจอกันตรง
จะเล่นบทโอ้14 คนบทอยากได้ไหมนะ
แต่มือครับ
เห็นยังพี่คิดตันเร็วๆงัดร้านอยู่
แต่มือครบแล้วเริ่มได้เลยนะครับ
มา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 
ก็แล้วไป
โอเคครับเริ่มได้ครับ
โอ้ยเขาเริ่มแล้ว
โอ้ยไม่ทันสักล้านหนึ่งมันไม่ทันแล้วพี่เตอ
แว่นมานี่มา
โอ๊ย
ว้าย
ไปไหน
เหลือคนเดียวแล้วหมายถึงเราอะเหลือคนเดียวแล้วเมื่อกี้เขาบอกว่าแว่นมานี่มา
แล้วเกลไปไหม
ไม่ไป ไปก็ตายดิ
ไอ้เมื่อกี้ไม่ไปเหรอ
พี่มากับเดว
เมื่อกี้ไม่ไปเหรอ
เดี๋ยวเดวจะพาไปร้านเสื้อผ้า
หนูเปลี่ยนหนูเปลี่ยนอันนี้ก่อนนะ
มาเร็วค่ะขึ้นรถ
เดี๋ยวพารถไว้ก่อนนะ
ไม่ต้อง
พารถไปก่อน
พารถกดเอ็กนะคะ
พารถไว้ก่อนเฉย
กดเอ็กด้วยเก็บไว้ ขึ้นมาเลยค่ะมีร้านไหนว่างไหมคะ ไม่ว่างเลยพอดีเลย
หมดแล้วหมดลูกหมดลูก
พอดีเลยมาค่ะ ชุดกระรอกนะคะวันนี้
ๆกระรอกเหรอ
ดีดีดีกระรอกก็ยังดีกว่าเมื่อวานเกล
419
เป็นแมวได้ไหมอ่ะพี่เกล
มันมีด้วยนะแมวอ่ะ หรือว่านี่ดิมันมีแมวมีหมาป่าไหม
เอ้ย
มันดูชอบกระรอกอ่ะ
กระรอกน่ารักเออกระรอกก็ได้ หรือว่าเราอันนี้ไหมเราเป็นคนละสายพันธุ์กัน
มันอยู่ในไหน
เนี่ยมีหลายสีอยู่ในสร้อย319
สร้อย319
ขึ้นมามา
แล้วพี่ก็ใส่เสื้อด้านใน419ด้วยนะ
บ้าปะ
เพราะว่าใส่คนละสีเลยพี่ชอบสีอะไรใส่เอาวันนั้น มีสีแดงสีฟ้าสีเขียวสีเหลืองมีเด้อเลยค่ะ
ได้ถ้าคิดต้าต้องการสนองนิดหน่อย
แล้วเสื้อในคืออะไรนะ
เสื้อด้านใน419
ดีดีดี
เดี๋ยวหารองเท้าใหม่ดีกว่า เอากระต่ายไหมหรืออันนี้ เอากระต่าย
เรือนนี้
297อันนี้มันอุ้ยมีสีชมพูด้วยอ่ะ
เข้านะแต่มันแปลก
เออเอากระต่ายดีกว่า
รองเท้าอะไรอ่ะ เดี๋ยวเราต้องไปโกโบนะ
รองเท้า297ค่ะ
สีส้มสีขาว
ก็บอกอีกแป๊บเดียว
มาโกโบอยาก
ไม่ทันอยู่แล้ว
ไว้มีพอดีนะ เราหรือเปล่าไม่ชัวร์
เราต้องไปโรงพยาบาลบ้านหรือตรงเนี้ย
ไปโรงพยาบาลบ้า
โรงพยาบาลบ้า
โรงพยาบาลบ้าไงแม่
มาดูไว้มีประมาณ15ต้นต้นเพื่อนๆ15ต้น15ปลายสายตาน่าจะ20
มี12
มา
ปะเร็วนะเดี๋ยวไปไม่ทัน
ชิบหายหมดเลยเหรอ
ปังมากชิดปังมาก
อุ้ยน่ารักจัง
ชิดปังมาก